ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแมปว่า Brookhaven อาร์ พี นะ แล้ววันนี้นะคะตามคำเรียกร้องทั้ง แปดร้อยสิบห้า ล้านคนนะคะของ FC พี่ริต้านะคะ ที่เรียกร้องให้พี่ริต้าเนี่ยมาเล่นซ่อนแอบในบ้านพรีเมียมสามชั้นอัปเดตใหม่นั่นเองค่ะ เย้ โอ้โห เรียกได้ว่าหลังจากที่พี่ริต้าได้ทำคลิปนะคะ รีวิวบ้านพรีเมียมนะคะสามชั้นอัปเดตใหม่ไปก็คือกระแสตอบรับดีมากนะคะ แล้วก็อยากให้พี่ริต้าเนี่ยมาเล่นซ่อนแอบในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จัดไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าก็อยู่กับ FC แต่รังนะคะ ที่เข้ามาทางเซิร์ฟวีของพี่ริต้านั่นเองนะคะ ถามว่าเข้าเข้าลิงก์เซิร์ฟวีมาได้ยังไงนะคะ คือพี่ริต้านี่มีกลุ่มใน ไอ จี นะคะ ชื่อครอบครัวคิทแคทนั่นเองนะคะ น้องนะคะก็ไปกดติดตาม ไอ จี พี่ริต้านะคะริต้า underscore คิทแคทแล้วก็ตรงหน้าโปรไฟล์พี่ริต้าจะมีคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่ก็กดเข้าไปนะคะ แค่นี้ก็จะเป็นการเข้ากลุ่มแล้วนะคะ พี่ริต้าก็จะบอกว่าเล่นกี่โมงอัดกี่โมงนะคะ ทางกลุ่มนั้นนะคะ แล้วก็ส่งลิงก์เซิร์ฟวีไว้ให้ด้วยนะคะ ใครที่อยากเข้ามาเล่นแบบนี้ก็กดเข้ากลุ่มกันไปเยอะๆนะคะ และพี่ริต้านะคะ ตอนนี้พี่ริต้ามีเสื้อขายด้วยนะคะ มีสีชมพูสีฟ้านะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะ เป็นเสื้อสกิริต้าคิทแคทที่พี่ริต้าใส่อยู่นั่นเองนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นนะคะ ซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือไม่ก็กดไปที่โปรไฟล์ Roblox พี่ริต้าคลิกคำว่า Creation นะคะ แล้วก็จะเจอเสื้อทั้งสามตัวของพี่ริต้านั่นเองนะมาแล้ววันนี้นะคะ FC นะคะที่จอยทันนะคะ เข้าไปเล่นกับพี่ริต้าได้ก็มีน้องเอเชียนะคะ นูรีน มะนาว ลาล่านะคะ กระแต วีต้า อันดา โทมัส น้องออม พัชชานะคะ น้องอนนูนะคะ เอ้ยเอ้ยน้องเทนนิสนะคะ แล้วก็น้องเนเน่นั่นเองนะคะ มาเพื่อไม่กันไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูการเล่นซ่อนแอบในบ้านพรีเมียมในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป ไปค่ะ ไปค่ะ เราไปเล่นซ่อนแอบกัน มาค่ะ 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 สร้างรถค่ะ สร้างรถ สร้างรถ สร้างลานนะคะ สร้างรถ สร้างลาน ดูซิว่าใครจะเป็นคนสร้าง ใครมีไผ่วิบที่จะสร้างรถในครั้งนี้นะคะ ปุ๊บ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 นั่งไม่ทัน โอ้ my god พี่ริต้านั่งตรงนี้ก็ได้ อย่าลืมเผื่อแผ่เพื่อนๆนะคะ โดยการสร้างรถเข็นมาให้เพื่อนๆด้วยนะคะดื้อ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 ช้ามาก นี่ค่ะรถเข็น เชิญขึ้นมาได้เลยค่ะ ขึ้นมานั่งได้เลย โอเค ไปอ้าวน้องคอปเตอร์ไม่มีที่นั่งในสังคมเหรอลูก น้องคอปเตอร์ขึ้นมาค่ะ คอปเตอร์ขึ้นมา ตอนนี้รอคอปเตอร์นะคะ แต่คอปเตอร์ไม่มานะคะ จังหวะนี้คนขับโทมัสนะคะ เขาจะคิดยังไงเอ่ย จะไปเลยไหมประชานะคะ พูดแทนมินนี่นะคะว่านั่งชิลอยู่ริมท้ายรถโทมัสนะคะบอกว่าช่วยด้วยค่ะตะคริวกิน อ๋อที่ว่านิ่งๆนี่ไม่ได้รอคอปเตอร์ใช่ไหมแต่ตะคริวกินนะคะ เดี๋ยวให้น้องคอปเตอร์ตามไปนะคะ ไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันค่ะ ไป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 ไม่ทันอะไรเรา นี่เราไปเล่นซ่อนแอบกันไม่ใช่เหรอคะ ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นซ่อนแอบกัน นอกจากนี้นะคะ ใครที่อยากให้พี่ริต้าเนี่ยมาทำเล่นซ่อนแอบในเอ่อฐานทัพอัปเดตใหม่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะคะ มีคนสร้างบันไดอีกแล้วมันเป็นอะไรนักหนากับบันไดใครสร้างบันไดกันนี่ไปค่ะไปค่ะน้องบอกบันไดใครเนาะบันไดหายด้วยนะคะเนาะบันไดใครเนาะไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ไปเถอะจริงๆเราพอจะสันนิษฐานได้นะคะคนที่คนที่สามารถวางบันไดได้ก็คือคนที่ไม่ได้ถือรถเข็นอยู่นั่นเองค่ะไปค่ะไปค่ะการที่กว่าเรานะคะจะเอ่อบุกป่าฝ่าดงนะคะไปเพื่อเล่นซ่อนแอบได้นะคะมันก็จะมีความยากลำบากนิดนึงนะคะนี่คือบ้านที่เราจะเล่นซ่อนแอบกันใช่ไหมใช่ค่ะใช่เนาะโอเคไปถ้าใช่ก็ลงเลยค่ะเย่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าขอสร้างพี่ริต้าขอสร้างแฮ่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 นี่นะคะบ้านนะคะพรีเมียมสามชั้นนั่นเองโอ้ยเราจะมาเล่นซ่อนแอบในนี้กันนะคะโดยที่วันนี้นะคะให้น้องๆนะคะเป็นคนแอบแล้วพี่ริต้าเป็นคนหานะคะพี่ริต้าให้เวลาน้องๆแค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะโอเคค่ะเริ่มแอบได้เลยไป เอาแล้วใครสร้างบ้านแข่งกับพี่ริต้าเนี่ยฝั่งนี้แอบได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ริต้าจะไปรอดูข้างหลังนะคะพี่ริต้าจับเวลานะคะแอบได้เลยนะคะให้เวลาสิบนาทีนะคะอันดาได้โปรดคุณอยากปลอดภัยโอ้โหปกติอันนี้จะเป็นหน้าที่ของมินนี่ไม่ใช่หรอคะอันนี้มันเป็นหน้าที่ของมินนี่ชัดๆเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรจะปล้นก็ปล้นไปเลยยังไงนะคะเดี๋ยวให้น้องๆเขาไปไปซ่อนตัวไปแอบกันก่อนนะคะเดี๋ยวกลับตอนที่น้องๆแอบเสร็จละกันนะคะไปโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ครบกี่นาทีนะสิบนาทีแล้วนะคะให้เวลาสิบนาทีตอนนี้พี่ริต้าก็จะเข้าไปแล้วนะพี่ริต้าจะใช้พรึบนะพี่ริต้านะคะจะเดินไปด้วยความเร็วสูงนะคะกับบ้านพรีเมียมหลังนี้เราไปดูกันว่าพี่ริต้าจะเจอใครเป็นคนแรกดื้อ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 เราสำรวจในนี้ก่อนดื้อดื้อในนี้ไม่มีใครหรือมีเรานะคะจะต้องไม่พลาดแล้วนะคะกับอะไรที่เดี๋ยวในนี้มีใครบ้างไม่มีค่ะไม่มีในเสาต้นนี้ไม่มีใครโอเครอดไปนะคะโอ้พี่ริต้าควรใช้ไฟฉายค่ะใช่เลยพี่ริต้านะคะควรมีตัวช่วยก็คือไฟฉายนั่นเองเฮ้เจอไฟฉายแล้วเสาทุกต้นเราต้องไปหมดเลยนะคะเราจะเริ่มดูจากข้างนอกก่อนนะคะว่ามีใครไหม <laughs> ดูซิว่าใครจะเล็ดรอดพี่ริต้าไปได้ตรงนี้นี่น้องอาจจะนอนได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันเรายังไม่อยากใช้รถเข็นอะไรมากนะพี่ริต้านะคะเดี๋ยวเราปรับเช้าก่อนนี่เราต้องใช้ความสว่างนะคะข้างนอกบ้านมีอะไรไหมนี่นะคะเราต้องเริ่มจากข้างนอกบ้านก่อนเดี๋ยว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 มีคนนอนอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนเห็นเตียงนอนไหมอันนี้ก็มีอะไร ใครอะปล่อยให้น้องเขานอนอยู่ตรงนู้นสงสัยน้องเขาง่วงนะคะเดี๋ยวนะเหมือนพี่ริต้าจะเจออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เป็นขาโต๊ะเป็นขาโต๊ะแต่น้องเขาตลกกันจังเลยค่ะทำไม อี พี นี้น้องตลกกันจังเลยคะน้องๆนี่ขายขำให้พี่ริต้าตลอดเลยนะคะแต่ไอเตียงนี่ตลกนะคะน้องๆตลกกันเกินไปแล้วนะคะตรงนี้ไม่มีใครค่ะโอเค <laughs> เราจะแกล้งทำไปไม่รู้ไม่ชี้ละกันนะคะเดี๋ยวเราดูนอกบ้านก่อนว่ามีใครปีนมาอยู่นอกบ้านไหมดูบนบ้านด้วยค่ะบนบ้านบนบ้านน่าจะไม่มีใครเตียงนี่มันช้าเกินไปไหมคะบนบ้านไม่มีใครนะคะแล้วก็ไม่มีใครเกาะอยู่ตรงริมๆด้วยเนาะเดี๋ยวพี่ริต้ากลัวว่าตัวเองจะพลาดอะไรไปอีกเฮ้เปิดลงรถค่ะในนี้ไม่มีใครเฮ้มาในบ้านแล้วนะคะเธอมาในบ้านแล้วนะคะในข้างนอกเราสำรวจไปแล้วเนาะอ่ะเรามาดูนี่เอ๊ะตรงนี้มีคำว่าเปิดอยู่ใครเอาพ็อปมาไว้ตรงนี้น้องอาจจะแค่เอามาหลอกห้องนี้ห้องนี้ไม่มีใครโหพี่ริต้ายังไม่เจอใครเลยนะเนี่ยอ่ะ เรามาดูห้องอ๋อห้องนี้ไปแล้วเดี๋ยวนะหลังคาต้องดูทุกซอกทุกมุมนะคะว่าเด็กครอบครัวคิทแคทของเราไม่ธรรมดานะคะพี่ริต้าขอเริ่มจากการที่ไม่ใช้รถเข็นก่อนเราใช้ความสามารถนะคะ <laughs> Home School สงสัยดู Home School มากไปนะคะแล้วเตียงนอนนี่คืออะไรเนี่ยน้องง่วงเหรอคะอ๋อคือเตียงนอนไม่มีใครค่ะแต่น้องแค่แค่ทำให้มันดูตลกตลกเฉยๆมั้งคะดูซิว่าพี่ริต้าจะเจอใครก่อนบางทีพี่ริต้าใช้ต้องใช้รถเข็นแต่ขอขอดูก่อนนะคะเราอยากจะพยายามด้วยตัวเองก่อนนะคะโอ้โหตรงนี้มันมืดมากเลยอะโอ้มองมองไม่ค่อยเห็นเลยอะโอ้โหนี่เราต้องดูต้นไม้ทุกต้นเลยป่ะเนี่ยโอ้โหดูน้องอีหาทำมากเอาพ็อปมานี่ต้องดูต้นไม้ทุกต้นนะคะบางทีน้องเขาอาจจะแบบไม่รู้จะแอบที่ไหนดีก็แอบในต้นไม้ <laughs> ต้องดูไม่มีใครด้วยโอ้โหพี่ริต้านะคะโดนหลอกโดนหลอกให้ดูในต้นไม้ไม่ไม่เจอใครอีกอะมีมีเด็กอยู่แถวนี้มีเด็กอยู่แถวนี้แต่พี่ริต้าไม่เจอค่ะในนี้ไม่มีใครบางทีพี่ริต้าต้องใช้รถเข็นนะคะดูน้องๆนี่น้องๆท้าทายอำนาจมืดนะคะน้องๆท้าทายอำนาจมืดนะคะมีคนอยู่แถวนี้แค่พี่ริต้าไม่เห็นค่ะปล่อยน้องไปก่อนก็ได้นี่หรือบางทีน้องอาจจะอยู่ข้างนอกแต่แถวนี้ไม่มีแล้วนะดูข้างนอกกันมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆน้องอาจอยู่ในนี้ก็ได้อะโอ้อยากใช้รถเข็นค่ะไม่มีตรงนี้ไม่มีใครพี่ริต้าน่าจะคิดไปเองอ้าวตกเลยโอ้เสียเวลาเดินขึ้นไปใหม่เลยแต่พี่ริต้าว่าสอยคนนั้นลงมาก่อนดีกว่าค่ะเนี่ยคนนี้คนนี้คนไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ริต้าว่าสอยคนนี้มาออกมาก่อนเลยค่ะคือน้องอาจจะแบบพี่ริต้าตาถั่วเหรอคะเพิ่งเห็นคือพี่ริต้าเห็นนะแล้วแต่แค่พี่ริต้าปล่อยไปนะคะเจอแล้วหนึ่งค่ะน้องน่าจะรู้นะคะว่าน้องอยู่บนหัวพี่ริต้านะคะน้องคือใครเป็นผู้หญิงซะด้วยคือถ้าน้องอ่ะน้องทำตัวให้ขาวทั้งตัวแล้วไปอยู่บนนั้นอาจจะเนียนนะคะแต่ว่าอย่างนี้มันไม่น่าเนียนนะคะยังยังไม่ลงมาอีกยังยังไม่ลงมาอีกไอ้เต้าขาอ๋อหรือว่าน้องอ๋อน้องอยู่อยู่ในเนี่ยเหรอเฮ้ยเจออีกคนเจออีกคนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปสอยนะคะน้องน้องขาลงมาค่ะที่อยู่บนเพดานน่ะเนี่ยน้องน้องไม่ยอมลงมานะคะน้องดื้อน้องดื้อต้องไปสอยลงมาแล้วไงเนี่ยน้องไม่ยอมลงมาเดี๋ยวนะแล้วข้างล่างมีห้องน้ำข้างล่างไม่น่ามีห้องน้ำแต่ข้างบนมีเราเห็นเธอแต่เธอไม่เห็นเราอย่างวะเนี่ยโอ้น้องท้าทายอำนาจมืดขนาดนี้นะคะพี่ริต้าต้องใช้รถเข็นแล้ววิต้าบอกว่าตรงไหนหนูใช่เนี่ยหนูที่หนูเดี๋ยวนะคนที่เขาเรียกอะไรอะเออผมสีเนื้อค่ะผมสีบอลนะคะกางเกงสีดำหูกระต่ายใครคะเนี่ยนูรีนนะคะทุกคนคนข้างบนเพดานคือนูรีนนะคะโอเคตอนนี้เรารู้ตัวแล้วคนบนเพดานคือนูรีนใช่ไหมนูรีนจริงด้วยค่ะนูรีนโอเคโอเคมีเราเรามาสอยคนนี้กันดีกว่าค่ะเนี่ยเนี่ยเจ้าดำตับเป็ดนะคะอยู่ตรงนี้นี่ค่ะฮ่าฮ่าฮ่าเจอสองค่ะหนูคือใครหนูคือใครวีต้าแน่ๆเลยค่ะฮ่าฮ่าฮ่าวีต้าค่ะวีต้าโอเคตรงนี้มีใครอีกไหมพี่ริต้าต้องใช้รถเข็นแล้วค่ะเพราะน้องๆชอบท้าทายอำนาจมืดนะคะตอนแรกว่าจะไม่ใช้ค่ะแต่ว่าน้องๆท้าทายอำนาจมืดเกินเกินไปนะคะยังยังยังอีกนะคะยังยังคงท้าทายอำนาจมืดอยู่พี่ริต้าต้องใช้รถเข็นนะคะพี่ริต้าต้องหาคนให้ได้ว่าน้องอยู่ไหนกันแน่นะคะน้องถึงท้าทายอำนาจมืดได้ขนาดนี้นะคะโอ้ใครเนี่ยเจอสาม เนี่ยเห็นปะใครเนี่ย คุ้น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 ๆนะเนี่ย วายเอ่ยเอ่ยค่ะมาวางพร้อมอะไรตรงพี่ริต้าเนี่ยออกเดี๋ยวนี้ค่ะ น้องแกล้งพี่ริต้านะฮะ เอาอีกค่ะ ตรงนี้น่าจะมีใครอีกหรือเปล่าคะ นี่ไง มีอีกแล้วค่ะ ว่าแล้ว เจอสี่ใครคะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเราวายมา ตรงนั้นมันต้องมีคนค่ะ เอาอีกค่ะ ต้องมีอีกค่ะ น้องไม่เอาแอบที่อื่นเลยนะคะ น้องจะแอบที่นี่กันอย่างอย่างเดียวนะคะดูรีบอกพี่ริต้าเจอรัวๆแน่นอนค่ะเพราะพี่ริต้าเก่ง ตอนแรกเหมือนเราเข้าไปในห้องลับอะไรบางอย่างได้เลย แถวนี้มีใครอยู่อีกไหมคะ ตอนนี้ไม่มีการสร้างอะไรแล้วนะคะ น้องอาจจะอยู่บนพื้นได้ เอ๊ะ บนปล่องนี้ บนปล่องเข้าไปได้หรือเปล่า ไม่น่าจะเข้าได้ เอ้าไอเนี่ย เจอห้าค่ะ เจอห้าค่ะ พัชชานั่นเองค่ะ คือตรงนี้มันมืดมากโอ้โหคือใช้ไฟฉายไปส่องยังไงก็ไม่ช่วยนะคะ เพราะมันมืดมากจริง มันมืดมาก มีใครนั่งอยู่โซนโซฟานี้ไหมคะ ไม่มีนะคะ ไม่มี ตรงนี้ไม่มีแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครท้าทายอำนาจมืดด้วยการสร้างอะไรแล้วนะคะ ตรงนี้อาจจะไม่มีแล้ว ถ้าน้องนะคะยังขืนจะสร้างอะไรอีกนะคะพี่ริต้านะคะ จะไถออกมาให้หมดเลยใช้รถเข็นได้เหรอคะ ไถออกมาให้หมดเลยนะคะมันไส้นะคะ เราอยากจะดูข้างนอกอีกทีนึงเผื่อเราพลาดอะไรไป ไม่มีนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราควรจะดูก็คือชั้นสามไป ตอนนี้พี่ริต้าเจอแล้วห้าคนนะคะ ไม่มีการสร้างอะไรเพิ่ม โอเค ไปค่ะชั้นสามจัดไป ชั้นนี้มีใครท้าทายอำนาจมืดไหมคะ และนี่มันกล่องอะไรแป๊บนึงนะ มันไม่ใช่พ็อปใช่ป่ะเนี่ย มันคือกล่องอะไรไม่รู้นะทุกคน นี่นะคะบนนี่ มันเป็นที่ปกติที่น้องๆจะชอบแอบนะคะ เจอหกค่ะ สงสัยน้องคงไม่มีที่แอบแล้วนะคะ เลยแอบวนไปวนมา เจอแล้วหกค่ะ เอเชียบอกว้ายตายแล้ว ตรงนี้มีใครอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีนะคะ น้องบอกเดี๋ยวหนูอยู่ห้องอื่นบ้างค่ะ ตรงนี้ไม่มีใคร ไม่มี โอเค ไป ไปกันต่อนะคะ ที่ห้องน้ำนะคะ มีไม่กี่ที่หรอกค่ะที่เด็กๆเขาชอบแอบกัน หนังคานะคะ ไม่มีนะคะ เราเช็คแล้ว ตรงนี้มีใครไหมคะ ไม่มีนะตรงนี้ เอ๊ะ ตรงนี้มันทะลุได้เหรอคะ เฮ้ย ขึ้นมาได้ด้วย ออกจะเลิศไปนะคะ มาห้องต่อไปค่ะ ห้องนอนสีม่วง เพดานไม่มีนะคะ เช็คแล้ว บนเตียงค่ะ บนเตียง บนเตียงไม่มีนะคะ เดี๋ยวลองไปดูเตียง เตียงอีกชั้นหนึ่ง ไม่มีใครค่ะ รอดไปนะคะ ห้องนี้ ไป อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ ดูซิจะมีใครไหม พี่ริต้านะคะ เก็บหมดด้วย นี่ เจอเจ็ดแปดค่ะ เจอสองคนเลยค่ะ เทนนิสกับใครเนี่ย คนนี้ใครเนี่ย เทนนิสกับอันดาค่ะ แอบที่เดียวกัน ตอนนี้พี่ริต้าเจอแล้วแปดคนนะคะจะเลิศเกินไปเพราะน้องแอบที่เดียวกันหมดเลย เอ้า อ๋อ อันนี้คือเทนนิส ไปค่ะเทนนิส พี่ริต้าจะหาคนอื่นต่อ เห็นไหมคะ ไม่มีอะไรยากสำหรับถ้าพี่ริต้าถ้าเราใช้รถเข็นค่ะ เดี๋ยวนะ ห้องน้ำเดี๋ยวนะ มีคนวางอะไรตรงนี้นะคะ นั่นไงเจออีกแล้ว คอปเตอร์ค่ะ เจอเก้าคนนี้คือคอปเตอร์นั่นเองค่ะ น้องน้องไม่คิดจะลงไปหน่อยเหรอคะ คอปเตอร์นะคะ คอปเตอร์ ตอนนี้พี่ริต้าเจอแล้วเก้าคนออกจากง่ายเกินไป เฮ้ยทำไมตู้เซฟมันถึงเป็นอย่างเงี้ย หรือเป็นปกติเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเราลองระเบิดตู้เซฟหน่อยนะคะ มีใครอยู่ในตู้เซฟไหม ไม่มีใครอยู่ในตู้เซฟนะคะ มีการระเบิดบ้านตัวเองด้วย ระเบิดตู้เซฟปล้นตัวเองนะคะ ไม่มีใครนะคะ โอเค ไม่มีใครในนี้แหละ ตอนนี้เจอแล้วเก้าคนนะคะ หาทางออกไปข้างนอกกันค่ะ ออกไปตรงระเบียงไงดี มัน ออกนอกระเบียงยังไงมันออกนอกระเบียงยังไงอะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอ๋อทางออกอยู่ห้องนู้นโอเคเราต้องไปเปิดทางออกอยู่ห้องนู้นค่ะนี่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 ทางออกเอ๊ะมีคนสร้างตรงนี้มาเพิ่มค่ะมันต้องมีคนแอบอยู่ห้องนี้แน่ๆแค่พี่ริต้าไม่เห็นค่ะหรืออยู่บนหลังคาเหรอแต่มันมีอ่ะมันมีคนอยู่แอบอยู่ในห้องนี้เนี่ยน้องกำลังท้าทายอำนาจมืดนะคะจากตอนแรกที่พี่ริต้าไม่รู้พี่ริต้าจะรู้ก็ตอนนี้แหละค่ะหรืออาจจะแอบอยู่ข้างนอกเปิดประตูเดี๋ยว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 น้องไปแข่งรถบัมอะไรกันข้างหน้าบ้านเนี่ยมันจะตลกเกินไปนะคะมันต้องมีคนอยู่เซอยู่ไหนอะหรือว่าอันนี้ไม่ใช่พ็อปของอาจจะเป็นพ็อปพ็อปอันเก่าหรือเปล่าทำไมพี่ริต้ารู้สึกว่าตอนแรกตอนแรกมาไม่มีสงสัยแฮะบนหลังคาขออนุญาตค่ะเนียนจริงเนียนจริงพี่ริต้าไม่เห็นนะอยู่ตรงนี้เฮ้ไปขึ้นไปบนหลังคากันค่ะว่าแล้วไปแล้วเราจะออกยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะไปออกห้องเดิมค่ะไปขึ้นไปบนหลังคากันว่าแต่ขึ้นยังไงอะเนี่ยน้องขึ้นหลังคากันยังไงครับนี่บันไดเหรอคะเราต้องไปสำรวจบนหลังคาแต่ตอนแรกพี่ริต้าซูมดูไม่เห็นไม่เห็นมีใครเลยนะแต่พอทะลุเข้าไปเท่านั้นแหละต้องตั้งบันไดให้ปลอดภัยสำหรับการกระโดดมากที่สุดขึ้นไปค่ะสวัสดีชาว Socialcam เจอแล้วเท่าไหร่เนี่ยเจอสิบค่ะเธอคือใครใครคะเนี่ยโทมัสหรือเปล่าโทมัสเนี่ยชอบแอบบนหลังคาที่สุดในโลกเลยค่ะหนูหนูคือใครคะใครอะเฮ้โอ้โอ้พี่ริต้าออกมาไม่ได้อ่ะหนูคือใครเจอแล้วสิบเนี่ยตอนแรกพี่ริต้าเห็นเหมือนมีสองคนใครคะเธอคือใครตัวทีโทมัสเหรอใช่ไหมพี่ริต้าเหมือนจะเจอตัวตึงแล้วนะคะเธอคือใครทำไมพี่ริต้ารู้สึกเหมือนตอนแรกเห็นเห็นว่าอยู่สองคนทำไมเหลือคนเดียวแล้วอ่ะทำไมพี่ริต้ามาเจอคนเดียวเดี๋ยวมีคนหลบอยู่ตรงนี้เหรอคะทีจุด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 โทมัสนั่นแหละค่ะมีแต่โทมัสนะคะทีค่ะนั่นไงว่าแล้วโทมัสค่ะทำไมตอนแรกพี่ริต้าเหมือนเห็นคนมากกว่าหนึ่งคนแต่ถือว่าแอบเนียนอยู่นะพี่ริต้าตอนนี้เจอแล้วสิบคนบนนี้ไม่มีแล้วแหละคนอื่นเขาไปแอบตรงไหนกันเนี่ยมองไม่เห็นเลยคือวิธีสุดท้ายนะคะคือการบินคือการที่พี่ริต้าเนี่ยจะต้องบินรอบบ้านแล้วค่ะอันนี้คือเป็นวิธีสุดท้ายก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายไปเลยนะคะวันนี้พี่ริต้าเจอเร็วมากเลยนะเหลือกี่คนเนี่ยเดี๋ยวนะพี่ริต้าเจอแล้วสิบคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหกเหลือหกคนที่พี่ริต้าไม่เจอโอเคเรานะคะเริ่มไปจากข้างล่างเลยที่ตอนแรกเราไม่ได้ใช้รถเข็นมันต้องมีค่ะชั้นล่างพี่ริต้าไม่ได้ใช้รถเข็นนะคะมันต้องมีคนอยู่แถวนี้แน่นอนค่ะแค่พี่ริต้าไม่เจอ <laughs> แข่งรถบัมสังคมวุ่นวายเวอร์มีใครอยู่แถวนี้ไหมใต้นี้ก็ไม่เห็นใครนะคะคงไม่มีแล้วแหละรถของใครเนี่ยนี่รถใครคะเนี่ยแล้วมาอยู่ในนี้ได้ไงสงสัยจังน้องๆอยู่ไหนกันห้องน้ำชั้นล่างไม่มีน้องโอ้ไปสอยใครมาไม่รู้ค่ะเจอแล้วเฉยเลยค่ะเจอเสร็จค่ะคือใครไปสอยใครมาไม่รู้ค่ะอย่างว่าคือพี่ริต้าต้องใช้รถเข็นแบบทั้งหลังค่ะประมาทไม่ได้เลยค่ะอนูค่ะอนูโอเคโอเคอ่าอาจจะเจออีกนะคะเราต้องใช้รถเข็นทุกที่ที่เราไปได้ประมาทไม่ได้เลยนะคะทุกจุดทุกจุดสามารถมีมนุษย์นะคะหลงเหลือไปอยู่ได้บนต้นไม้นี้ขึ้นไม่ได้เนอะชั้นนี้มันดูเหมือนมันไม่น่ามีแล้วอ่ะมันจะไปอยู่กันได้อย่างไรที่ลับก็ไปแล้วแต่ไม่มีใครที่ลับเข้าไปช่องไหนช่องช่องนี้ปะก็ไม่เจอนะคะไม่มันไม่มีน้องน้องน่าจะคิดว่ามันอันตรายเกินไปนะคะถ้าเขาเข้ามาอยู่ในนี้ไม่มีค่ะแอโอเคห้องนอนข้างล่างเดี๋ยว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  เออพี่ริต้ายังไม่ได้เข็นแต่แถวนี้มันไม่น่ามีคนไหมมันจะมีใครได้ห้องน้ำเอ้ยห้องนอนเข็นไปแล้วปะเอ้ายังไม่ได้เข็นถ้าเข็นไปตั้งแต่แรกคงรู้แล้วค่ะหนูคือใครเจอสิบสองค่ะหนูคือใครเธอคือใครเอ้าเดินหนีอีกเธอคือใครเจอแล้วสิบสองคนเจอเธอคือใครเอ้าใครอะใครอะน้องน้องไม่คิดตะเคียนเชื้อพี่ริต้าเลยเหรอโอ้โหข้างหน้าบ้านที่วุ่นวายน่าดูนะคะตอนนี้มะนาวโอเคมะนาวค่ะมะนาวนี่นะคะเราเล็ดลอดไปนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เข็นในตอนแรกยังหาไม่เจอเลยอะอยู่ไหนกังอะคาใจมากเลยค่ะหรือว่าไอ้ตรงตู้นอนนี่มันงงว่าตรงนี้น้องสร้างไว้ทำไมขออนุญาตนะคะมันมีมุมไหนที่คนมนุษย์อยู่ได้ปะมุมนี้เหรอไม่เจอใครแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวเธอคือใครช่วยด้วยค่ะป่วนบ้านน่าดูเลยค่ะมีคนป่วนบ้านไม่เจอแล้วอ่ะพี่ริต้าขอใช้หลักการสุดท้ายนะคะคือหลักการทะลุนั่นเองโอเคนี่นะคะประการสุดท้ายคือการทะลุซึ่งทะลุไปก็ใช่ว่าจะเจอนะคะแต่มันจะช่วยให้เรามองเห็นได้เรียกว่าโปร่งเลยนะคะเออพี่ริต้ารู้สึกว่ามันก็ดูไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยเห็นอยู่ดีน้องไปไหนกันค่ะน้องอยู่ไหนกันเนี่ยแปลว่าแปลว่าเหลือสี่คนปะพี่ริต้าเจอแล้วสิบสองคนเอาบ้านหายเหลือสี่คนโอ้ชั้นสองได้แหละอันนี้ไม่มีใครนี่มีใครหรือไม่พี่ริต้าใช้โปรนะคะทุกคนไม่มีอ่ะเอ๊ะเดี๋ยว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 ใครเนี่ยโอ้โหเนียนเลยนะเนียนเลยนะใครเนี่ยห้องนอนไหนเนี่ยมันคือห้องนอนไหนเนี่ยชั้นสามโอเคไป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 หาน้องคนนี้อยู่ก่อนนะคะไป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 รู้แล้วห้องนอนอันนี้ปะแต่รถเข็นมันเหมือนจะเข้าไม่ได้นะคะนี่ไงก็คือใครเจอสิบสามค่ะพี่ต้าอาจจะไม่ได้ใช้รถเข็นในนี้กระแตเหลือกี่คนนะขอนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่เหลืออีกหนึ่งคนเหรอเหลือคนสุดท้ายต้องรู้ให้ได้อีกหนึ่งคนเดี๋ยวนะจริงหรือเปล่าพี่ริต้าเจอแล้วสิบสามคนหนึ่ง สอง สามพี่ริต้าเจอเนเน่ยังไม่ได้เจอเหรอโอ้เหมือนพี่ริต้ายังไม่ได้เจอเนเน่แฮะเนเน่เนเน่บอกเหลือหนูโอเคค่ะจัดไปเนเน่บอกเหลือหนูนะคะไปค่ะเด้อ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 เหลือหนูเนเน่หนูอยู่ไหนลูกต้องหาทีละห้องเลยพี่ริต้าว่าพี่ริต้ารถเข็นหาทุกส่วนแล้วนะเลยไม่รู้ว่าพาตรงไหนไปอะค่ะเนี่ยน้องอยู่ไหนอะน้องแอบได้แนบเนียนเกินไปแล้วนะคะขนาดทะลุแล้วยังหาไม่เจอเลยอะคือที่พี่ริต้าต้องใช้อันเนี้ยเพราะว่าบางบางจุดเออเขาเรียกอะไรอะบางจุดมันไม่สามารถใช้รถเข็นได้ค่ะไม่มีอะน้องน้องจะ Amazing เกินไปแล้วนะคะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้พี่ริต้าโดนกวนนะคะระหว่างการจับกลุ่มไม่มีอ่ะเฮ้ยเนเน่หนูจะโหดเกินไปแล้วนะลูกนะอะไรเนี่ยกู้ซากเหรอคะเนี่ยหนูอยู่ไหนอะลูกหาเนเน่ไม่เจอค่ะทุกคนเดี๋ยวนะข้างบนดูข้างบนอีกรอบพี่ริต้าว่าพี่ริต้าดูข้างบนครบแล้วนะ ความวุ่นวายในใจฉันไม่มีอ่ะ ไม่มีอะค่ะ เน่เน่ หนูอยู่ไหน เฮ้ยหนูจะเก่งเกินไปแล้วนะลูกนะ อยู่ไหนอะ จะไม่เจอเลยได้ไงอะ เดี๋ยวนะหรือว่าหนูแอบในเก้าอี้เก้าอี้ที่พี่ริต้าไม่สามารถ เข้าไปได้เดี๋ยวนะเก้าอี้ล่าสุดคือดูในเก้าอี้แล้วนะคะ เด็กๆมันชอบแอบในเก้าอี้นะคะไม่มี ไม่มีค่ะในตู้นี่แหละพี่ริต้าว่ามันต้องมีสักคนหนึ่งอยู่ในเนี้ยต้องมี อันนี้เหมือนเป็นชั่วโมงสุดท้ายของการหาแล้วนะคะ ถ้าพี่ริต้าไม่เจอนี่คือเนเน่ถือว่าเก่งกาจมากแล้วนะ ทำไมพี่ริต้าไม่เจอเนเน่อะ พี่ริต้ารู้สึกเหมือนน้องอยู่ในนี้เลยหนูไม่ได้อยู่ในนี้หรอ หาไม่เจอ เก่งเกินไปแล้ว เนเน่หนูต้องเฉลยแล้วแหละโอ้โห อยู่ไหนอะเดี๋ยวนะไม่มีเลยอะเฮ้ยเน่เก่งเกินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวบอกให้เนเน่เฉลยเลยนะคะ เนเน่หนูอยู่ไหนลูกเฉลยเลยค่ะหาไม่เจอจริงๆเอ้าเอ้าเหรอออมพี่ริต้ามาห้องลับออมกับเนเน่อยู่ห้องลับห้องลับห้องลับคือห้องไหนอะเดี๋ยวนะห้องลับคือห้องไหนคะไอ้ใต้น้ำเหรอคะเข้าไปแล้วนี่เดี๋ยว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 พี่ริต้าเข้าไปแล้วนะคะแต่พี่ริต้าไม่ได้เอารถเข็นพี่ริต้าไม่ได้ใช้รถเข็นน้องบอกหนูแอบในเก้าอี้สีเขียวโอ้โห หนูลองเข้าไปสิคะหนูลองเข้าไปสิคะพี่ริต้าพลาดอะพลาดในการเอารถเข็นมาไหมนี่น้องอะพี่ริต้าไม่ได้มาดูห้องนี้เลยเพราะว่าดูด้วยตาเปล่าหรือมันไม่มีอะหนูลองนั่งเข้าไปสิคะโอเคค่ะโอเคโอเคโอเคค่ะ ยอมก็ได้ค่ะยอมก็ได้คือน้องน้องโหดเกินไปค่ะไปไปไปปิดคลิปค่ะปิดคลิปโอ้โหดูความวุ่นวายนี่แมปแตกแล้วหรือเปล่าเนี่ยคะเนี่ยโอ้โหสงครามคิดแคทเหรอคะโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบนะคะบ้านพรีเมียมที่อัปเดตใหม่ในครั้งนี้นะคะทั้งสามชั้นซึ่งบอกได้เลยว่าโอ้โหน้องน้องเก่งกันมากแต่พี่ริต้าก็เก่งเหมือนกันนะคะพี่ริต้าทำทุกที่วิถีทางพี่ริต้าหาน้องสองคนไม่เจอน้องทำได้ยังไงอ่ะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่าย ไอ จีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะคะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story ไอ จีจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะดูตรงโปรไฟล์ใน ไอ จี พี่ริต้านะคะมีคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะแล้วก็กดเข้ากลุ่มไปนะคะเพื่อที่จะได้เอ่ออัปเดตข่าวสารนะคะพี่ริต้าเล่นกี่โมงอัดคลิปกี่โมงนะคะแล้วก็ส่งเซิร์ฟวีมาให้เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะคะจะได้เข้ามาอัดคลิปพร้อมกันแบบนี้นะคะฝากเสื้อด้วยนะคะสีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะเพื่อซื้อหรือไม่ก็กดไปที่โปรไฟล์ Roblox พี่ริต้านะคะแล้วก็กดเขา Creation ก็จะเจอเหมือนกันนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย แง่ไปเจอสองคนนะ